สวัสดีครับทุกคน ถึงผู้ที่ไม่เคยคิดอยากจะจากประเทศไทยไปไหน ฉันชื่อ อเล็กซานดรา โรเยฟสกา อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงต่างชาติที่เล่นอยู่ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ฉันมาจากเมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์ และเล่นวอลเลย์บอลมา เป็นเวลา สิบแปด ปีแล้ว วันนี้ฉันอยากจะแบ่งปันเรื่องราว ว่าทำไมฉันถึงมาเล่นที่ประเทศไทย และอุบัติเหตุครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนโชคชะตาของฉันไปตลอดกาล เรื่องราวเกิดขึ้นในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ตอนนั้นฉันมีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งบอลเร็ว Middle Blocker ให้กับทีมชาติโปแลนด์ และเป็นแกนหลักของทีม ฉันทำผลงานได้ดีในลีกยุโรปและมั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีในการแข่งขันครั้งนี้ แต่ทว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นไม่นาน เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนทุกอย่างมาตาเอสหลักของเราได้รับบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าอย่างรุนแรง ระหว่างการฝึกซ้อม เธอเป็นหัวใจในเกมรุกและเสาหลักทางจิตใจของทีม การขาดเธอไปก็เหมือนเราเสียแขนขวาไป แต่ถึงอย่างนั้น พวกเราที่เหลือก็ตัดสินใจทุ่มเทสุดตัวเพื่อเดินทางมายังประเทศไทย การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นที่ อินดอร์สเตเดียม หัวหมาก มี ห้า ประเทศเข้าร่วม ได้แก่ไทย บราซิล สหรัฐอเมริกา อิตาลี และพวกเรา โปแลนด์ ทุกทีมล้วนเป็นทีมระดับท็อปของโลก พูดตามตรง แม้ว่าเราจะมีผู้เล่นครบทีม นี่ก็ยังคงเป็นงานที่ยากลำบาก แต่ความจริงโหดร้ายกว่าที่คิด นัดแรกเราแพ้บราซิล หนึ่งถึงสาม เซต ต่อด้วยแพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซต และแพ้อิตาลีอีก หนึ่งถึงสาม เซต ถึงจุดนี้ เราแทบจะการันตีอันดับสุดท้ายของกลุ่ม สีหน้าของเพื่อนร่วมทีมหมองหม่นลงทุกวัน ห้องแต่งตัวเงียบกริบ จากนั้นศึกแห่งโชคชะตาก็มาถึง การพบกับเจ้าภาพ ทีมชาติไทย อินดอร์ สเตเดียม หัวหมาก แน่นขนาดไปด้วยผู้ชม อัฒจันทร์ถูกย้อมไปด้วยสีแดงขาว และน้ำเงินของธงไตรรงค์เสียงเชียร์ให้โปแลนด์แทบจะไม่ได้ยิน การแข่งขันถูกทีมไทยคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ พวกเราพยายามสู้สุดใจ แต่เมื่อขาดผู้เล่นคนสำคัญ เราก็ต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหว เซตแรกเราแพ้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เซตสอง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และเซตสาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า จบลงด้วยความพ่ายแพ้ ศูนย์ถึงสาม เซตในแมตช์นั้นฉันทำคะแนนจากการตบได้เพียง สาม แต้ม และไม่สามารถบล็อกลูกตบของคู่แข่งได้เลย หลังจบเกม กลับมาที่ห้องแต่งตัว ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ ชะตากรรมอันดับสุดท้ายถูกกำหนดไว้แล้ว ฉันใช้มือที่สั่นเทาหยิบมือถือวิดีโอคอลหาพ่อแม่ที่บ้านเกิด แม่ พ่อ หนูไม่ไหวแล้ว บางทีหนูอาจไม่มีพรสวรรค์ด้านวอลเลย์บอลจริงๆ ฉันร้องไห้โฮต่อหน้าพ่อแม่ผ่านหน้าจอ ตลอด สิบแปด ปีที่เล่นวอลเลย์บอล ฉันไม่เคยรู้สึกไร้หนทางขนาดนี้มาก่อน คืนนั้นฉันนอนคนเดียวในห้องพักโรงแรม จ้องมองเพดาน และคิดว่าทำไมเราต้องดันด้นมาไกลถึงประเทศไทย เพื่อมาเจอความอับยศขนาดนี้ นอกหน้าต่างคือวิวยามค่ำคืนที่สวยงามของกรุงเทพ แต่ความงามนั้นกลับไม่สามารถปลอบประโลมใจฉันได้ พรุ่งนี้ยังมีนัดสุดท้ายกับเคนยา แต่มันไม่มีผลต่ออันดับแล้ว เป็นแค่พิธีการให้จบๆไป ฉันซุกหน้าลงกับหมอน พึมพำในใจว่า พอแล้ว เลิกเล่นวอลเลย์บอลดีกว่า ตอนนั้นฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่า ในวันรุ่งขึ้นจะมีการพบเจอที่เปลี่ยนชีวิตฉันรออยู่ เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เมื่อคืนแทบไม่ได้นอน พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง ดูนาฬิกาเป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า วันนี้มีแข่งนัดสุดท้ายกับเคนยา แต่ก่อนหน้านั้นฉันอยากใช้เวลาจัดระเบียบความคิดตัวเอง ถ้าอุดอู้อยู่แต่ในห้อง ความสิ้นหวังเมื่อคืนคงถาโถมเข้ามาอีก ฉันจึงตัดสินใจออกไปเดินเล่นที่สวนเบญสิริ ใกล้ๆโรงแรม เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าเปลี่ยนบรรยากาศ สวนเบญสิริเป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่ร่มรื่น แสงแดดส่องกระทบใบไม้ ทิวทัศน์สวยงามมาก อาจเพราะเป็นเช้าวันธรรมดา ในสวนจึงมีแค่คนมาวิ่งออกกำลังกาย และเดินเล่นไม่กี่คน ฉันนั่งลงบนม้านั่ง เมื่อมองท้องฟ้า คิดว่าจะเอายังไงกับอนาคตดี ทันใดนั้นก็มีเสียงเล็กๆ ดังมาจากข้างหลัง ขอโทษนะคะ คุณคือนักวอลเลย์บอลทีมชาติโปแลนด์ใช่ไหมคะ ฉันหันกลับไปเห็นเด็กผู้หญิงวัยประถมยืนอยู่กับคุณแม่ เด็กน้อยถามด้วยภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วและสุภาพ คุณแม่ของเธอดูอายุราวๆสามสิบ ต้นๆเป็นผู้หญิงที่ดูใจดี จับมือลูกสาวไว้อย่างอ่อนโยน เด็กหญิงคนนั้นชื่อ น้องเมย์อายุเก้าขวบ ในมือถือของบางอย่างไว้อย่างทนุถนอม พอฉันมองดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นธงชาติโปแลนด์ที่ทำด้วยมือ เย็บด้วยผ้าสีขาวและแดงอย่างประณีต เห็นได้ชัดว่าตั้งใจทำมาก ในมือเธอยังถือกระดาษแผ่นหนึ่ง มีข้อความภาษาไทยเขียนตัวโตๆ และข้างล่างมีบรรทัดหนึ่งที่ฉันอ่านไม่ออก มารู้ทีหลังว่านั่นคือภาษาโปแลนด์คำว่า Dziękuję ขอบคุณ เด็กเก้าขวบไปรู้วิธีเขียนภาษาโปแลนด์ได้ยังไงนะ แม้ตัวหนังสือจะโยเยไปบ้าง แต่สัมผัสได้ถึงความตั้งใจ คุณแม่ของน้องอธิบายอย่างสุภาพว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกสาวฉันดูการแข่งขันทางทีวีเมื่อวาน แกบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็อยากมาขอบคุณคุณให้ได้ ขอโทษที่มารบกวนแต่เช้านะคะ ฉันประหลาดใจมาก เมื่อวานเราแพ้อย่างราบคาบ เป็นแมตช์ที่นักตบสาว ไทยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม ทำไมเด็กคนนี้ถึงอยากมาขอบคุณผู้แพ้อย่างพวกเราล่ะ น้องเมย์พูดด้วยความเขินอายว่า พี่สาวคะ เมื่อวานพี่เล่นได้เท่มากๆ หนูเห็นพี่สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย รู้สึกว่ามันสุดยอดมากถึงจะแพ้ แต่มันเป็นเกมที่สวยงามมากค่ะ หนูหวังว่าสักวันจะได้เป็นเหมือนพี่เล็กซันราค่ะ วินาทีที่ได้ยินประโยคนั้น ฉันพูดไม่ออก ถึงจะแพ้แต่งดงาม ไม่ยอมแพ้ หวังว่าสักวันจะเป็นเหมือนฉัน ตลอดชีวิตการเล่นวอลเลย์บอลของฉัน ไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับฉัน ในวันที่ฉันเป็นผู้แพ้ ในโปแลนด์ กีคือโลกที่วัดกันที่ผลลัพธ์ ผู้ชนะได้รับการสรรเสริญ ผู้แพ้ถูกลืม ฉันเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ความพ่ายแพ้เมื่อคืนถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ แต่เด็กน้อยวัยเก้าขวบคนนี้ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เธอมองข้ามผลแพ้ชนะ แต่ชื่นชมกระบวนการต่อสู้ของเรา เธอบอกว่าท่าทางที่เราทุ่มเทสู้นั้นงดงาม คุณแม่เสริมว่าลูกสาวฉันเริ่มเรียนวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุสามขวบ พอเมื่อวานดูแข่ง แกบอกว่าพี่ๆ นักกีซ้ำเอาโปแลนด์พยายามกันมาก พวกเขาคงเสียใจแย่ หนูอยากไปบอกขอบคุณ พวกเขาแกเลยไปค้นหาภาษาโปแลนด์ในเน็ต แล้วตั้งใจเขียนใส่กระดาษมาค่ะ น้ำตาเริ่มเอ่อล้นออกมาจากตาฉัน แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าเหมือนเมื่อคืน เป็นน้ำตาแห่งความอบอุ่นที่เกิดจากความอ่อนโยนของผู้อื่น น้องเมย์ยื่นธงทำมือและการ์ดขอบคุณให้ฉัน วินาทีที่รับของขวัญที่ทำด้วยใจจากมือเล็กๆนั้น บางอย่างในใจฉันเปลี่ยนไป นางฟ้าตัวน้อยคนนี้สอนฉันว่า คุณค่าที่แท้จริงของกีไม่ได้มีแค่ชัยชนะ ท่าทางที่ทุ่มเทสุดตัวนั้น มีพลังที่สร้างความประทับใจให้ผู้คนได้ในตัวของมันเอง ฉันย่อตัวลงให้สายตาเสมอระดับเดียวกับน้องเมย์จับมือเธอแล้วพูดภาษาไทยว่า ขอบคุณค่ะ ใบหน้าของน้องเมย์สว่างเสาขึ้นทันที หลังจากพบกันที่สวนสาธารณะ เรายืนคุยกันต่ออีกสักพัก น้องเมย์แม้จะยังเขินๆ แต่ก็เล่าความประทับใจจากเกม เมื่อวานให้ฟังอย่างจริงจัง คำพูดไร้เดียงสาของเธอค่อยๆเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำของฉัน จู่ๆคุณแม่น้องเมย์ก็เอ่ยปากชวน ถ้าไม่รังเกียจ เย็นนี้ไปทานข้าวที่บ้านเราไหมคะ ลูกสาวบอกว่าอยากคุยกับพี่เล็กซานดราอีกเยอะๆเลย ฉันตกใจมาก การเชิญคนต่างชาติที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกไปบ้าน ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่แววตาของคุณแม่เต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันจึงตอบรับคำเชิญด้วยความซาบซึ้ง หลังจบการแข่งขันช่วงบ่าย ฉันเดินทางไปตามที่อยู่ที่ได้รับ เกมสุดท้ายกับเคนยาเราแพ้ สองถึงสาม เซต แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกแล้ว การได้เจอน้องเมย์เมื่อเช้าทำให้ใจฉันเบาขึ้นเยอะ บ้านของน้องเมย์เป็นบ้านสองชั้นในหมู่บ้านที่เงียบสงบ พอไปถึงหน้าบ้านก็ได้ยินเสียงคุยกันอย่างสนุกสนาน ฉันกดกริ่ง น้องเมย์รีบวิ่งมาเปิดประตูพร้อมรอยยิ้มกว้าง พี่เล็กซานดรามาแล้ว ที่ประตูไม่ได้มีแค่น้องเมย์กับคุณแม่ที่เจอเมื่อเช้า แต่ยังมีคุณพ่อและคุณย่าที่ฉันเพิ่งเจอครั้งแรก คุณพ่อดูเป็นพนักงานบริษัทวัย สี่สิบ ต้นๆที่เพิ่งเปลี่ยนชุดทำงาน ส่วนคุณย่าเป็นผู้สูงวัยอายุราว เจ็ดสิบ ที่ดูใจดี ยินดีต้อนรับครับ ลูกสาวผมรอคุณทั้งวันเลย คุณพ่อทักทายพร้อมรอยยิ้ม คุณย่ายิ้มอย่างอบอุ่นแล้ว พูดว่าเดินทางมาไกลคงเหนื่อยแย่ วันนี้เราทำกับข้าวบ้านๆไว้ต้อนรับนะจ๊ะ บรรยากาศในบ้านอบอุ่นเหมือนครอบครัวไทยทั่วไป บนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารไทยน่าทาน แกงมัสมั่น ปลากระพงนึ่งมะนาว และไข่เจียว ทุกจานดูน่าอร่อยมาก ก่อนเริ่มทาน น้องเมย์หยิบของบางอย่างมาอวดฉันอย่างภูมิใจ มันคือสมุดตัดแปะที่เธอทำเอง หน้าปกเขียนด้วยลายมือบรรจงว่า บันทึกการแข่งของพี่เล็กซานดรา หนูใช้เวลาทำตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยนะ น้องเมย์เปิดสมุดให้ดู ข้างในเต็มไปด้วยรูปของฉันในการแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ มีทั้งตัดจากหนังสือพิมพ์ ปริ้นจากเน็ต หรือแม้แต่รูปถ่ายจากทีวีเมื่อวาน จัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมีการวิเคราะห์สถิติของฉันด้วย อัตราตบสำเร็จของพี่เล็กซานดราคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขอาจดูไม่สูงมาก แต่หนูชอบที่พี่คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลา โดยเฉพาะเซตสามช่วงท้ายที่คะแนนตามอยู่ พี่พุ่งรับบอลแบบไม่กลัวเจ็บเลย ช็อตนั้นประทับใจหนูมาก ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กเก้าขวบจะวิเคราะห์ได้ลึกซึ้งขนาดนี้ แถมเธอไม่ได้ดูแค่ตัวเลข แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและจิตวิญญาณของเกม ระหว่างมื้ออาหาร ครอบครัวชวนคุยหลายเรื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจที่สุด คือคำพูดของคุณย่า ที่เมืองไทย เรามีสิ่งที่เรียกว่า น้ำใจจะคือการให้กำลังใจคนที่ทุ่มเทเต็มที่ ไม่ใช่แค่ผู้ชนะเท่านั้นที่น่าย่อง เราให้ค่ากับคนที่พยายามไม่ย่อท้อสู้จนถึงที่สุด นี่คือนิสัยของคนไทย คุณพ่อเสริมว่าที่ลูกสาวผมประทับใจคุณอเล็กซานดรามากขนาดนี้ คงเพราะแกซึมซับจิตวิญญาณนี้มา เรามองเห็นความงามในใจคนมากกว่าผลแพ้ชนะ นี่อาจเป็นค่านิยมของคนไทยเราครับ ฉันซาบซึ้งจนพูดไม่ออก ในชีวิตที่ผ่านมา ฉันรู้จักแต่วัฒนธรรมที่เชิดชูผู้ชนะ นักกีที่แพ้คือคนไร้ค่า ความพยายามที่ไร้ผลลัพธ์คือความสูญเปล่า ฉันถูกสอนมาให้เชื่อแบบนั้น แต่ครอบครัวไทยนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่มองที่ผลลัพธ์แต่มองที่กระบวนการ ไม่มองที่แพ้ชนะแต่มองที่จิตใจ และพวกเขายังบอกอีกว่านี่ไม่ใช่เรื่องพิเศษ แต่เป็นความเป็นไทยที่แสนธรรมดา สุดท้ายน้องเมย์บอกฉันว่า พี่เล็กซานดรา ครั้งหน้าต้องชนะให้ได้นะ แต่ถึงจะแพ้ หนูก็จะเชียร์พี่ตลอดไป เพราะคนที่ทุ่มเทเต็มที่น่ะ เท่ที่สุดแล้ว คืนนั้นตอนที่ทุกคนออกมาส่งฉันกลับ ความรู้สึกในใจฉันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ความคิดที่จะเลิกเล่นวอลเลย์บอลหายไปเหมือนเมฆหมอก หลังได้รับความอบอุ่นครั้งนั้น สภาพจิตใจของฉันก่อน แข่งแมตช์สุดท้ายก็เปลี่ยนไป แม้จะเป็นแค่การแข่งชิง อันดับกับเคนยา แต่อันดับไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือการสู้ถวายหัวเพื่อคนที่ฉันได้พบเจอในประเทศนี้ วันแข่ง ฉันตื่นเช้ากว่าปกติ เพื่อเตรียมตัว หัวใจเต็มไปด้วยพลังบวกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อนร่วมทีมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง อเล็กซานดรา เธอดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะ กัปตันทีมทัก ใช่ ฉันได้เจอคนกลุ่มหนึ่งที่สุดยอดมากที่เมืองไทย วันนี้ฉันอยากเล่นให้ดีที่สุดเพื่อพวกเขา ฉันตอบ บ่ายสองโมง เราเดินทางไปถึงอินดอร์สเตเดียม หัวหมาก ทันทีที่ถึงสนาม ฉันมองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ด้วยความเคยชิน และภาพที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ที่มุมหนึ่งของอัฒจันทร์ ฉันเห็นน้องเมย์และครอบครัว พวกเขาชูป้ายผ้าทำมือ เขียนคำว่าโปแลนด์ และถ้ามองดีๆ มีภาษาโปแลนด์ตัวโตเขียนว่า สู้ๆอเล็กซานดรา ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ รอบๆ ครอบครัวของน้องเมย์ มีคนไทยคนอื่นๆมารวมตัวกันด้วย ป้าขายผลไม้ พี่เจ้าของร้านเครื่องเขียน กลุ่มนักเรียนมัธยม หรือแม้แต่คุณลุงประธานชุมชนก็มา ทุกคนถือธงชาติโปแลนด์ผืนเล็กๆ คอยเชียร์พวกเรา เมื่อเกมเริ่ม สิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น นัดที่ผ่านๆมาแทบไม่ได้ยินเสียงเชียร์โปแลนด์ แต่วันนี้ต่างไปอย่างสิ้นเชิง จากโซนที่นั่งของน้องเมย์ มีเสียงตะโกนเชียร์โปแลนด์ ดังชัดเจน อเล็กซานดรา โปแลนด์ สู้ๆโปแลนด์ สู้ๆ ที่น่าประทับใจคือ เด็กๆ พยายามตะโกนภาษาโปแลนด์คำว่า Dziękuję ขอบคุณ แม้สำเนียงจะแปร่งไปบ้าง แต่มันคือเสียงเชียร์ที่ออกมาจากใจ เซตแรกเราแพ้ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า แต่เสียงเชียร์ไม่เงียบลง เซตสองเราแพ้อีก ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า แต่ทุกครั้งที่เราพุ่งรับลูก จะมีเสียงปรบมืออบอุ่นดังมาจากอัฒจันทร์เสมอ เซตสามเราฮึดสู้จนนำ ยี่สิบ ถึง สิบแปด และตอนนั้นเอง โอกาสทองก็มาถึง ตัวเซตส่งบอลสวยๆ มาให้ฉัน ฉันกระโดดสุดตัว ตบลูกเต็มแรงผ่านบล็อกคู่แข่งลงไปในสนามฝ่ายตรงข้ามอย่างจัง ยี่สิบเอ็ด ถึง สิบแปด วินาทีนั้น ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮดังสนั่น โดยเฉพาะจากโซนของน้องเมย์ เสียงดังเหมือนเราเล่นในบ้านที่โปแลนด์ ฉันเพและกำหมัดแน่นและก้มหัวขอบคุณผู้ชม แม้สุดท้ายเราจะเสียเซตสามไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และพ่ายแพ้ในเซตที่ สี่ และ ห้า จบลงด้วยเคนยาชนะ สามถึงสอง เซตพวกเราจบที่อันดับสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แต่ว่าทันทีที่เสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้น เรื่องเหลือเชื่อที่สุดก็เกิดขึ้น ผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือ พวกเขาปรบมือให้ผู้ชนะอย่างเคนยา และปรบมือดังสนั่นให้พวกเรา ผู้แพ้เช่นกัน น้ำตาฉันไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ในชีวิตฉันไม่เคยมีใครปรบมือให้ผู้แพ้ดังขนาดนี้มาก่อน หลังจบเกมขณะให้สัมภาษณ์ฉันคุมอารมณ์ไม่อยู่ พูดทั้งน้ำตาว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้รับเสียงเชียร์แบบนี้ ขอบคุณคนไทยทุกคนจากหัวใจ ขอบคุณที่มอบเสียงปรบมืออันอบอุ่นให้พวกเราผู้พ่ายแพ้ ในประเทศนี้ ฉันได้เรียนรู้ความหมายที่แท้จริงและงดงามของกีฬาหลังสัมภาษณ์จบน้องเมย์และทุกคน มารอฉันที่ทางออก พี่เล็กซานรา พี่สุดยอดมาก ลูกตบลูกสุดท้ายที่สุดๆไปเลย เห็นรอยยิ้มไร้เดียงสาของน้องเมย์น้ำตาฉันก็ไหลออกมาอีกครั้ง สองปีผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสาม ในที่สุดฉันก็ได้เซ็นสัญญากับทีมสโมสรชั้นนำในเมืองไทย อย่างทีมนครราชสีมา หรือทีมชั้นนำอื่นๆ ความพยายามตลอด สองปีของฉันสมมติผล สิ่งแรกที่ฉันทำเมื่อมาถึงเมืองไทยคือติดต่อน้องเมย์และครอบครัว ฉันโทรหาจากสนามบินสุวรรณภูมิ ได้ยินเสียงสดใสของน้องเมย์ พี่เล็กซานดรา พี่กลับมาจริงๆด้วย ตอนนี้น้องเมย์อายุ สิบสอง ปีแล้ว เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลตัวหลักของสโมสรเยาวชนท้องถิ่น สถานที่ที่เรานัดเจอกันครั้งแรกคือ สวนเบญสิริ แห่งเดิม เรานั่งบนม้านั่งตัวเดิมเมื่อสองปีก่อน แต่ความรู้สึกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉันกลับมาทำตามสัญญาแล้วนะ ฉันบอก น้องเมย์ยิ้มกว้าง หนูก็รักษาสัญญาเหมือนกันนะ หนูซ้อมหนักทุกวัน หวังว่าสักวันจะเป็นเหมือนพี่เล็กซานดราให้ได้ เห็นการเติบโตของเธอ ฉันตื้นตันใจมากจากเด็กน้อย เก้า ขวบ วันนี้กลายเป็นนักวอลเลย์บอลที่สง่างาม หลังจากเข้าร่วมทีมในไทยลีก ด้วยความสูงและทักษะ ฉันกลายเป็นกำลังหลักของทีมอย่างรวดเร็ว ระดับการเล่นในไทย และการต้อนรับที่อบอุ่นทำให้ฉันรู้สึกถึงความงดงามของประเทศนี้อีกครั้ง โดยเฉพาะเสียงเชียร์ในสนาม แม้ตอนที่เราแต้มตาม กองเชียร์ไทยก็จะตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ หรือชื่อทีมจนวินาทีสุดท้าย วัฒนธรรมที่ปรบมือให้ทั้งผู้แพ้และผู้ชนะทำให้ความประทับใจเมื่อ สอง ปีก่อนหวนกลับมา บ้านของน้องเมย์กลายเป็นบ้านหลังที่สองของฉันในไทย ทุกปีฉันจะไปร่วมฉลอง วันสงกรานต์กับพวกเขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยมากมาย เราช่วยกันทำอาหาร รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และไปทำบุญที่วัด พวกเขาดูแล ฉันเหมือนคนในครอบครัวจริงๆ ตอนนี้เป็นปีที่สามแล้วที่ฉันเล่นในเมืองไทย สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากประเทศนี้ไม่ใช่แค่ทักษะวอลเลย์บอล แต่คือการใช้ชีวิต ความหมายของความพยายาม และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คน น้องเมย์ตอนนี้อยู่ เมอ หนึ่งเป็นตัวตบหัวเสาของทีมโรงเรียน วันก่อนฉันไปดูน้องแข่ง เห็นท่วงท่าการเล่นที่สวยงามไม่ยอมแพ้ เหมือนฉันในวันนั้นเลย ฟอร์มการเล่นสวยงามมากนะ ฉันบอกน้องหลังแข่ง น้องยิ้มแก้มปรี ก็พี่เล็กซานราสอนหนูนี่นา พี่เคยบอกว่าสำคัญไม่ใช่ที่แพ้ชนะ แต่อยู่ที่เราทุ่มเทไปเท่าไหร่ ฉันเชื่อจากใจจริงว่าทัวร์นาเมนต์เมื่อปลายปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ที่จบด้วยอันดับสุดท้ายนั้น คือประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต ถ้าวันนั้นไม่เจอน้องเมย์ก็คงไม่มีฉันในวันนี้ สุดท้ายนี้ ฉันอยากบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ว่า คนไทยจะให้กำลังใจทุกคนที่พยายาม ไม่ใช่แค่ผู้ชนะ ไม่ว่าความพยายามนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหน หรือความท้าทายจะดูต่ำต้อยเพียงใด พวกเขาจะมองเห็น และให้การยอมรับ และจุดนี้เองที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ตอนนี้ฉันรักประเทศไทยจากก้นบึ้งของหัวใจ ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของฉัน ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของน้องเมย์ ครอบครัว ป้าป้าในตลาด และทุกคนที่มาเชียร์ฉันในวันนั้นเลย คุณค่าที่แท้จริงของกีฬาไม่ได้อยู่ที่ผลแพ้ชนะ แต่อยู่ที่กระบวนการทุ่มเทสุดแรง กายแรงใจ จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ และความประทับใจที่ทิ้งไว้ในใจผู้ชม ขอบคุณคนไทย ทุกคนจริง ๆ ค่ะ เพราะพวกคุณ ฉันถึงยังเล่นวอลเลย์บอลต่อได้ทุกวันนี้ จากนี้ไป ฉันก็จะทุ่มเทเต็มที่เพื่อทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ